สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่แวบเข้ามานะคะ วันนี้มายืนอยู่กับนางเอกของเรื่องจ้า กุหลาบพันปีนะคะ สีขาวเกสรเหลือง เมื่อวานไม่ได้มีโอกาสถ่ายให้ดูนะคะ เขายังไม่บานค่ะ วันนี้เป็นการบานของเขาวันแรกค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันใกล้ๆเลยค่ะ กุหลาบพันปีสีขาวสวยไหมจ๊ะ อีกสีหนึ่งที่เมื่อวานไม่ได้เอาให้ชมนะคะ เพราะว่าเขายังไม่บานค่ะ เขาเพิ่งจะเริ่มบานนะคะ นี่ เมื่อวานเนี่ยค่ะ เขาก็มีสีนี้อยู่เลยนะ สีที่บานนั่นก็คือสีชมพูนั่นค่ะ แล้วก็ชมพูเข้มอยู่ข้างหลังนะคะ สีนี้เขาเพิ่งจะตุ่มๆแบบนี้ค่ะเนี่ย ตุ่มๆแบบนี้สวยมากๆเลยเนาะ แล้วก็วันนี้เขาบานนะคะ นี่พยากรณ์บอกพรุ่งนี้ฝนจะตกพี่น้อง ก็เลยต้องรีบมาเก็บภาพความสวยความงามก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะร่วงโรยจ้า สวยไหมพี่น้อง อันนี้ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เอามาแบ่งปันกันชมนะคะ ก็ต้นนี้ก็ปลูกมาไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีค่ะ เขาเป็นสีขาว ข้างในเห็นไหมคะเนี่ย มันเหมือนเกสรนะคะ สีเหลืองสวยมาก ตอนนี้ผึ้งกำลังแบบหึ่งหึ่งหึ่งหอมกันอยู่ตั้งหลายตัวนะคะ คืออยากให้พี่ๆน้องๆได้เห็นด้วยตาตัวเองนะคะ แต่ว่าก็มันก็ทำไม่ได้นะในช่วงเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็ส่งผ่านสื่อนะคะ ส่งความสวยความงามผ่านสื่อค่ะ สวยมากๆเลย ดอกไม้ในเดนมาร์กนะคะ ดอกไม้ในยุโรปจ้า ก็ปลูกได้ในประเทศเมืองหนาวเขตหนาวนะคะ เมืองไทยก็น่าจะปลูกได้ แต่ว่าแถวทางเหนือค่ะ แถบดอยอินทนนท์ที่ได้ขึ้นชื่อลือชาว่ามีกุหลาบพันปีอยู่ที่ดอยอินทนนท์นะคะ พี่ๆน้องๆที่เคยไปเดินป่า trekking tour ที่ดอยอินทนนท์คงจะเคยเห็นแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบพันปีในเมืองหนาวในเดนมาร์กจ้า สวยมากๆเลย เอามาแบ่งปันกันชมนะคะ Life and Sound in my garden in the evening ค่ะ เวลาขณะนี้ 6 โมงเย็นจ้า at 6 o'clock 6 o'clock Friday 6 o'clock in Denmark. คุณแม่น้องข้าวไม่ได้ตัดไปใส่แจกันนะคะ เพราะว่าเขาอยู่บนต้นเนี่ยก็สวยงามแล้วก็จะอยู่ได้นานด้วยค่ะ ก็ ถ้าเราตัดไปใส่แจกันเนาะ ก็จะไม่นานแล้วเขาก็ ไม่สามารถแตกใบอ่อนได้นะคะ พอดอกเขาร่วงนะคะ ดอกร่วงหมดแล้วเนี่ย กิ่งใบอ่อนเขาก็จะแตก ตรงบริเวณนี้ค่ะ แตกขึ้นมา2กิ่งประมาณนะคะ บางช่อก็3กิ่ง บางช่อก็กิ่งเดียว อย่างอันนี้เขาไม่ออกดอกนะคะ เขาก็แตกเป็นยอดอ่อนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แตกเป็นยอดอ่อนแบบนี้ อันนี้น่าจะ ตอนที่เขาติดหนาวอ่ะ ช่อนี้คือเขาก็แตกเตรียมออกดอก แต่ว่าพอติดหนาวปุ๊บไม่ออกดอก ดอกร่วงไปนะคะ ก็กลายเป็นช่อขึ้นมาแทนค่ะ แต่อันนี้เขาออกมาทีหลังค่ะ ออกมาทีหลังก็เลยทำให้ ได้เห็นดอกนะคะ ช่อนี้ยังไม่บานเลยจ้า ดูสิคะ นี่ หนึ่งช่อที่เขาไม่บานเนี่ย เขามีกี่ดอกเรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ดอกค่ะ ส่วนดอกนี้ช่อนี้บานแล้ว1ดอกค่ะ ก็มีเท่าไหร่นะ 5 3 4 5 6 6 บวกกับอีก 6 ก็ 12 จ้า ช่อนี้ ช่อนี้บานใหญ่กว่าเพื่อนนะ ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อ๋อไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 จ้า สรุปก็คือ เขาจะมีดอก 12 ดอกต่อ 1 ช่อนะคะ เรามาดูดอกที่บานครบทุกช่อ ครบทุกดอกนะคะ มีกี่ดอก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับไม่ครบนะคะ คุณแม่น้องข้าวนับไม่ครบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มี 1 ดอกที่ยังไม่บานค่ะ นี่ สวยมากๆเลย ลาแล้วจ้า กุหลาบพันปีสีขาวเกสรเหลือง พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่น ปลอดภัย มีคลิปปังๆ เจอกัลยาณมิตรนะคะ มีพลังบวก สู้ๆไปด้วยกัน สู้กับวิถีชีวิต New Normal แบบใหม่นะคะ after COVID-19 นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชมกันไปแล้วจุใจนะคะ กุหลาบพันปีสีขาว ถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ เพื่อนใหม่กดกระดิ่งไว้เลยจ้า ติดตามกันยาวๆนะคะ ชีวิตมีหลายด้านวันนี้ พี่ๆน้องๆได้ชมกับดอกไม้ในต่างแดน ดอกไม้ในเดนมาร์กนะคะ เรารอลุ้นกันว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกับคุณแม่น้องข้าว ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ